สงสัยไหม ในมือของนิวมีช้อนตวงมาตรฐานอยู่สามแบบ สามแบบนี้ เมื่อชั่งตวงวัดออกมาแล้วจะแตกต่างกันไหม มาพิสูจน์กัน Everything by New นิวยังอยู่ ในเรื่องของการชั่งตวงวัดเผอิญได้ช้อนตวงมาเพิ่มอีกสองแบบคลิปก่อนนิวได้ชั่งตวงวัด ในการใช้ช้อนตวงมาตรฐาน ช้อนโต๊ะกินข้าว แล้วก็ช้อนแกงหรือช้อนกลางไปแล้วนะฮะ เพื่อนๆสามารถ คลิกไปดูได้ใต้คำอธิบายนิวแปะลิงก์เอาไว้อยู่อ่าแล้ววันนี้ก็ทดลองดูว่าช้อนตวงมาตรฐานทั้งสามแบบ อันนี้อาจจะมีราคาที่สูงหน่อย แต่สองอันนี้ราคาอยู่ที่หลักประมาณ สามสิบ บาท ก็ลองดูได้นะฮะ ตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าที่ขายอุปกรณ์เครื่องครัว โอเค เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยว่าช้อนตวงมาตรฐานทั้งสามแบบจะเท่ากันไหม จะได้กี่กรัม วัตถุดิบวันนี้ก็คือน้ำตาลทราย ในการตวงวัดก็คือเป็นน้ำตาลทราย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแบบเกล็ดที่ไม่ได้ละเอียดนะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ในการปรุงอาหารเป็นหลัก เรามาเริ่มกันเลยแบบ แบบที่หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นสองแบบในการตวงวัดในการใช้ช้อนตวงก็คือจะเป็นช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะกับหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชานะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะใช้ ในการปรุงอาหารมากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพลาสติกแบบ อย่างนี้จะเท่ากันไหม ทุกคนน่าจะเคยดูจากคลิปที่แล้วไปแล้วนะ มาทวนกันอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ ของตัวนี้ได้เท่าไหร่อ่ะอย่าลืมในการตวงมาที่ถูกวิธีก็คือการตัก ตักให้พูน คุณจะใช้ปลายมีดหรือปลายช้อนปาดก็ได้ อ่ะก็คือปาดออก อ่ะนี่คือได้สิบสามกรัม มาดูหนึ่งช้อนชาของช้อนตวงแบบราคาแพง อยู่ที่ สี่กรัม มาถึงช้อนตวง ชนิดแบบพลาสติกดูว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะจะได้เท่ากันไหม สิบสามกรัมถึงหนึ่งช้อนชาของช้อนตวงพลาสติกมาตรฐานกัน โอ้ หกกรัม ช้อนตวงมาตรฐานแบบสแตนเลส ช้อนตวงเนี้ยโดยส่วนใหญ่โรงเรียนสอนทำอาหารจะใช้ แบบนี้กัน เพราะมีราคาถูกและแข็งแรง หนึ่งช้อนตวง one tablespoon เก้า กรัม นี่ก็คือ หนึ่ง teaspoon หนึ่ง ช้อนชา ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดในการทำอาหารให้ได้รสชาติที่ได้มาตรฐาน สี่ กรัม เรียบร้อยไปแล้วกับการชั่งตวงวัดกับช้อนตวงทั้ง สาม แบบที่นิวได้ทดสอบให้ดูว่าน้ำหนักแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน จริงแล้วถ้าสมมติว่าในความคิดของนิวนะฮะว่าช้อนตวงเนี่ย ก็ได้มาตรฐานทั้ง สาม แบบเลยล่ะ เพียงขึ้นอยู่กับว่าคุณมีปัจจัยหรือมีงบเท่าไหร่ในการซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ คุณใช้ช้อนตวงแบบไหนแล้ว คือนิวแนะนำนะฮะขอให้ใช้ช้อนตวงแบบนั้นไปตลอดเพื่อที่จะรักษา รสชาติของอาหาร จบแล้ววันนี้หวังว่าทุกคนอาจจะได้รับประโยชน์และความรู้สำหรับคลิปในการชั่งตวงวัดช้อนตวงมาตรฐานทั้ง สาม แบบนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิวด้วยละกัน Everything by New ไปแล้ว บ๊ายบาย